หลังจากที่ได้ทุเรียนที่แช่แข็งด้วยระบบ IQF แล้วนะคะ เขาก็จะนำเนื้อทุเรียนนั้นค่ะ มาทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ว่าเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไปทำไม เราตามไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
เราจะควบคุมอุณหภูมินะครับ อยู่ที่16 องศานะครับในห้องของเรา
ไม่บรรยากาศในห้อง
ในห้องนี้16 องศาแล้วก็
ค่ะ
เวลาระยะเวลานะครับ คือเราควบคุมที่ไม่เกิน 20 นาทีนะครับต่อหนึ่งรอบ
คือหมายถึงต้องหั่นให้เสร็จ
ใช่ครับคือเราต้องรีบหั่นนะครับถ้าเราไม่รีบหั่นนะครับ ก็คือ สินค้าก็จะละลายนะครับ คือมันจะทำให้เสียรูปทรงครับผมครับผม
ทำไมเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยคะ
อ๋อพอหั่นก็คือทุเรียนนะครับ มันจะเป็นพูที่ใหญ่ๆที่มันจะไม่เจอกันนะแล้วก็มาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำฮะเวลาที่เป็นสินค้าที่กรอบๆแล้วครับ
ค่ะ
ก็คือคนที่รับประทานได้ก็คือสามารถหยิบชิ้นได้เลยฮะ
แล้วทุเรียนชิ้นเล็กๆเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกเตรียมรอไว้สำหรับการอบกรอบค่ะ ซึ่งการทำทุเรียนอบกรอบนี้นะคะ จะต้องผ่านกระบวนการการอบแห้งแบบเยือกแข็ง หรือที่เรียกว่าระบบ freeze dry ค่ะ การอบแห้งด้วยระบบ freeze dry นี้นะคะ เป็นการอบแห้งด้วยอุณหภูมิต่ำภายใต้ระบบสุญญากาศ ซึ่งจะทำให้น้ำแข็งที่อยู่ในเนื้อทุเรียนนั้นนะคะ ระเหิดกลายเป็นไอค่ะ และก็ยังเป็นการดึงเอาน้ำจากเนื้อทุเรียนนะคะ ออกมาโดยไม่ใช้ความร้อนค่ะ ซึ่งจะต้องอบทิ้งไว้นานถึง 10 ชั่วโมงค่ะ และระบบ freeze dry นี้นะคะ จะทำให้ทุเรียนนั้นไม่เสียรูปทรงค่ะ รวมถึงสารอาหาร กลิ่นและรสชาติก็จะไม่ถูกทำลายอีกด้วยค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะเป็นระบบเดียวกันกับการทำอาหารแช่แข็งที่ไว้ใช้สำหรับนักบินอวกาศค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือหน้าตาของทุเรียนอบกรอบค่ะ แต่ว่าคือกลิ่นมันก็ยังมีอยู่เนาะ
ยังมีอยู่ครับยังใกล้เคียงธรรมชาติมาก
ค่ะ นี่ก็คือพร้อมที่จะแบบว่านำไปบรรจุเพื่อที่จะส่งออกได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ขอหนึ่งชิ้นนะคะ นี่เพิ่งออกจากตู้อบมาใหม่ๆ ความรู้สึกยังแบบร้อนๆอุ่นๆ
ใช่ครับ
อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมทุเรียนอบกรอบค่ะ กรอบมาก เหมือนกินแบบ ขนมปังหรือคุกกี้แข็งๆอะค่ะ
ใช่ครับ
แข็งอะ เคี้ยวไปแล้วก็มีความกรุบกรอบนะคะ เหมือนมันจะละลายในปากได้เลยอะค่ะ
ละลายได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
คือแบบคือเคี้ยวไปนิดนึงอะมันเหมือนมันละลายลงลิ้นและความ
มันจะดูดพวกไขมันพวกน้ำเข้าไปแล้วทำให้ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ แล้วคือความหวานของทุเรียนก็ยังคงมีอยู่ ไม่เสียรสชาติของความเป็นทุเรียนนะคะ ส่วนกลิ่นก็ยังคงมีอยู่นี่หวานแบบ คือมันหวานถึงคอเลยอะ กรุบกรอบมาก รู้แล้วทำไมถึงขายดี มันอร่อยอย่างเงี้ย
หลังจากได้เห็นการแปรรูปในรูปแบบแรกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาดูการส่งออกทุเรียนอีกหนึ่งประเภท ที่เป็นที่นิยมไม่แพ้กัน นั่นก็คือการส่งออกทุเรียนแช่แข็งแบบทั้งลูกค่ะ ซึ่งการแช่แข็งนี้นะคะ จะใช้ระบบ Shock Freeze Airbus System ค่ะ
ตอนนี้ค่ะพี่เขากำลังจะนำทุเรียนหมอนทองสดๆทั้งลูกนะคะ เข้าในห้องแช่เย็นค่ะ หรือที่เรียกว่า Airbus นะคะ ด้วยอุณหภูมิ-45 องศาเลยละค่ะ โอ้ ทุเรียนหลายร้อยลูกนะคะ ก็ถูกนำใส่ตะกร้าไว้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เข้ามาแช่เย็นอยู่ในห้อง Airbus นะคะ-45 องศาหนาวมากค่ะ เขาต้องแช่ไว้ประมาณ หลายชั่วโมงอยู่อะค่ะ ไม่รู้ว่าทุเรียนมันจะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า แต่ตอนนี้กล้ามหนาวมาก โอ้ และนี่ก็คือทุเรียนหมอนทองเกรด AA เต็มลูกนะคะ ที่ผ่านการแช่แข็งแล้วค่ะกำลังเตรียมรอการบรรจุใส่กล่องนะคะ เพื่อที่จะทำการส่งออกค่ะ ดูสิคะ น้ำแข็งเกาะยันขั้ว <laughs>
หลังจากผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วนะคะ ทุเรียนก็จะถูกนำมาแพ็คใส่ลัง ใส่บรรจุภัณฑ์ และก็จัดเก็บไว้ในห้องที่ต้องควบคุมอุณหภูมิที่-25 องศาเซลเซียส เพื่อรอการส่งออกค่ะ
เราต้องการอุณหภูมิสินค้าที่-18 องศานะครับคือต้องทำอุณหภูมิขนาดนี้นะฮะเพื่อให้มั่น้ใจนะครับว่าถึงจะได้จริงนะครับ
โอ ค่ะ ต้องมาอยู่ในห้องนี้นานไหมอะคะ
ก็ตลอดระยะเวลาในการจัดเก็บเลยฮะตั้งแต่แปรรูปเลยนะฮะ
หมายถึงพอแปรรูปเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องมาถูกเหมือนกับเป็นห้องพัก
เก็บรักษาครับผม
เก็บรักษาไว้
ใช่ครับ
และเมื่อถึงเวลาที่ทุเรียนพร้อมจะต้องเดินทางออกนอกประเทศนะคะ ทุเรียนก็จะถูกนำมาที่ loading เพื่อรอขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ซึ่งภายในตู้นั้นนะคะ จะต้องทำอุณหภูมิให้อยู่ที่-18 องศา ก่อนนำสินค้าขึ้น โดยการส่งออกทุเรียนนั้นนะคะ มีหลายปัจจัยที่จะต้องควบคุมให้เหมาะสมค่ะ อย่างแรกก็คือ ความอ่อนแก่ของทุเรียน จะต้องให้สัมพันธ์กับเวลาและก็ระยะทางในการจัดส่ง รวมถึงต้องมีการควบคุมอุณหภูมิระหว่างการขนส่งและต้องคำนึงถึงอุณหภูมิของประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางด้วยค่ะ เนื่องด้วยทุเรียนเป็นผลไม้เมืองร้อน จะสุกเมื่ออยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงค่ะ และตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะ ก็จะนำพาทุเรียนไปถึงจุดหมายปลายทาง โดยเรือขนส่งสินค้าค่ะ
อย่างทุเรียนอย่างเงี้ย ก็เป็นตลาดใหญ่นะเป็นตลาดใหญ่ แล้วก็ขายไปได้ทั่วโลกไม่ว่าจะในรูปแบบของสดไม่ว่าจะในรูปแบบของแช่แข็งหรือว่าอบกรอบตลาดพวกนี้ยังไปได้อีกไกลทั่วโลกอย่างเงี้ยที่ไหนที่ไหนอะนะก็มาเอาที่เมืองไทยอย่างประเทศจีนเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นตลาดส่งออกทุเรียนที่ใหญ่นะค่ะ ยังมาเอาที่เมืองไทยเลยเนี่ยสุดยอดของทุเรียนอยู่ที่เรานี่แหละ ราชาผลไม้
ทุเรียนนับว่าเป็นพระเอกของผลไม้ไทยค่ะ เพราะสร้างรายได้จากการส่งออกมหาศาลนับพันล้านบาทต่อปี จึงนับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ เพราะทุเรียนไม่ได้มีต้นกำเนิดในเมืองไทย แต่กลับเป็นผลไม้ไทยที่มีคุณภาพ มีคุณค่า เป็นความต้องการของหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ด้วยภูมิปัญญาการเพาะปลูกของเกษตรกรไทย การใส่ใจและเห็นคุณค่าในการอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์ทำให้ทุเรียนราชาแห่งผลไม้ไทย สร้างชื่อเสียงและเอกลักษณ์ให้กับคนไทย สุดยอดทุเรียนไทยไม่แพ้ใครจริง ๆ ค่ะ ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีไขมันสูง แคลอรี่สูง รวมถึงมีสารกำมะถันหรือซัลเฟอร์อยู่ในเนื้อทุเรียนมาก ซึ่งหากกินมากๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการร้อนใน เป็นเบาหวาน น้ำตาลขึ้น แต่ข้อดีของทุเรียนนั้นก็มีค่ะ เพราะว่าสารกำมะถันในเนื้อทุเรียนนั้นนะคะ สามารถช่วยฆ่าเชื้อและมีฤทธิ์ขับไล่พยาธิ อีกทั้งกากใยในเนื้อทุเรียนนั้นยังเป็นตัวที่ช่วยขัดล้างลำไส้ได้อีกด้วยค่ะแต่ถ้าหากกินทุเรียนมากเกินไปนะคะ 4-6 พู หรือบางคนกินทีครึ่งลูก 1 ลูก ก็จะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานจากความหวานของทุเรียนมากถึง 400 กิโลแคลอรี่ขึ้นไปค่ะ ซึ่งพอๆกับการกินข้าว 5 ทัพพี หรือกินน้ำอัดลมเกือบ 2 กระป๋อง หรือเทียบเท่ากับก๋วยเตี๋ยวหมู 1 ชามเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ การกินทุเรียนเพื่อสุขภาพควรกินครั้งละไม่เกิน 2 พูต่อสัปดาห์ค่ะ
การวิ่งที่ใครหลาย ๆ คนมองว่าเป็นเรื่องง่าย
การตีแขนเราไม่ตีสูง การตีแขนสูงจะทำให้เรายกเข่าสูง ซึ่งการวิ่งระยะไกลเราไม่จำเป็นต้องยกเข่าสูง
แต่ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่คุณอาจยังไม่รู้
เสื้อที่เป็นรุ่นเก่ามันแตกต่างกับเสื้อรุ่นใหม่ยังไงครับ
มีความหนาของตะเข็บ ถ้าวิ่ง 10 กิโลโอเคได้ ถ้าวิ่ง 42 โอกาสบาดเจ็บก็เยอะ
ลายเสื้อเนี่ยนะครับทำให้นักวิ่งบาดเจ็บได้
ใช่ค่ะ
วันศุกร์ที่ 18 กันยายนนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV
ตั้งใจว่าจะไปดูชาวบ้านนะคะ ของมอตลัวเนี่ยเขากวนทุเรียน แต่ฝนดันตกไม่รู้จะได้ออกไปกี่โมงนะคะ คือแบบ ชีวิตที่นี่แบบว่า <laughs> ยากลำบากพอสมควรเลยเมื่อวานไปดูต้นทุเรียนยักษ์นะคะต่อก็ต่อยมาโอ้ยเจ็บหลังมาก
นี่คือปวดหัวใจอยู่แล้ว